สอง character ที่แตกต่างแต่ที่สำคัญที่สุดคือใจรักในงาน Black Work เหมือนกันนะสองสาวเนี่ยสักคือแบบจัดเต็มกันทั้งคู่เลยนะ ตอนนั้นตอนแบบว่ายังเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นสาวๆอยู่ช่วงนั้นแบบคนจีบเยอะไหมพอแบบมีรอยส่งรอยสัก
โดนผู้หญิงเกลียดคือหนูเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่แบบโดนตลอด
จับของแม่แล้วบอกอะไรไม่แข็งอยู่นี่เราก็ถ่ายรูปให้ดูเลยมันจับก่อนแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยไม่แข็งเลยว่ะ <laughs>
ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็น ที นะคะแล้วก็มี New Gen หน้าใหม่ของ เอ็น ที เยอะมากเลยเรามาดูสเปคสาวๆของช่างที่นี่ดีกว่าค่ะว่าเขาชอบสไตล์แบบไหนไปกันค่ะ พี่นัท
ไม่มีเลยทุกคน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิ
อ่าคมเข้มครับ
จริงๆก็ชอบหมดเลยครับพี่ผู้หญิงขอแค่เขารักเราก็พอ
ชอบคมเข้มครับ
ผมชอบสาวหมวยครับ
เอาเอาจริงก็ชอบหมวยนะแต่ไม่ไม่ได้หมวยแบบไอ้นัทได้ปะ <laughs> เอาหมวยแบบคนอื่นได้ปะ
โอ้โหเลือกเลือกยากเลยครับ
ชอบไปทางคมเข้มมากกว่าครับ
มันด้วย
ใช่ครับมีเนื้อมีหนังนิดนึงอะไร
ชอบสองแบบเลยครับรู้สึกว่าแต่ละแบบมีสไตล์โดดเด่น
ใส่แว่นนี่ยิ่งเซ็กซี่เลย
อ่ะเดี๋ยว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 แหมก่อนจะไปดูคอนเทนต์กันขอละครับฝากกด subscribe ให้หน่อยฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับถ้าชอบคอนเทนต์ในเรื่องของรอยสักแล้วก็เฮียขออย่างเดียวเลยเป็นกำลังใจให้หน่อยให้ช่องได้ไปต่อฝากกด subscribe อยากจะเปลี่ยนนี้เป็นสีทองแล้วนะขอสีทองเลยนะขอบคุณมากเลยครับกด subscribe นะและถ้าชอบกดไลค์อยากให้เพื่อนรู้กดแชร์ถ้าอยากจะอัปเดตว่าคลิปใหม่ออกเมื่อไหร่แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งโอเคไปดูคอนเทนต์กันต่อได้เลยจ้า สวัสดีครับชาวบราเตอร์คลิปนี้สักแต่สวยนะอยู่กับสองสาวสองสไตล์แต่ที่แน่ๆมีใจรักในสไตล์สักที่คล้ายกันนั่นก็คืองาน Black Work นั่นเองอยู่ที่ เอ็น ที Tattoo นะฮะกับสองสาวช่างสักประจำร้านอยู่กันมีสองสาวเท่านั้นนะที่นี่ท่ามกลางชายโฉดแห่ง เอ็น ที Tattoo อ่ะน้องนัทนะกับน้องกุลนะเอาขอเสียงหน่อยแล้วหนุ่มแล้ว คือถ้าเกิดว่าใครถ้าย้อนกลับไปดูคลิป Two Warrior เนี่ยนะคือนัทเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่สมัย Tattoo Warrior เลยเนาะมากันที่น้องนัท คือต้องบอกว่านัทเองเนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่ของ เอ็น ที Tattoo คือแบบเพิ่งมาเลยอะนะแล้วเสร็จปุ๊บกุลเนี่ยเพิ่งมา
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบสาวหมวยก็แนะนำนะฮะ น้องนัทนะถ้าเกิดว่าเข้มเท่หน่อยก็ต้องน้องกุลเลยอย่างนั้นเดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ยแนะนำตัวเองนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อนัทค่ะ เอ เค เอ มิโกะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกุลค่ะ เอ เค เอ ยูริค่ะ
ยูริกับมิโกะโอ้โหนี่ตั้งใจจะแบบมาแนว
ใช่ค่ะ
Japanese เหมือนกันเลยป่ะเนี่ยฮะ
ไม่ได้ตั้งใจค่ะ แต่เหมือนตอนเลือกชื่อชื่อมันแบบว่าโดดขึ้นมา
อ๋อเดี๋ยวกันนะตอนเลือกชื่อทำไมมันต้องเลือกชื่อด้วยอ่ะ
เป็นเหมือนพี่นิวเขามูมูชื่อให้ค่ะ
อ๋อจริงป่ะอ๋อคือคือนิวเนี่ยเจ้าสำนักเนี่ยคือแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีชื่อหรือมี
ใช่
เอ เค เอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอเอาจริงป่ะนิว อ้าว ทำไมวะอ่าอ่าอย่างมิโกะเนี่ยคือไม่ได้ตั้งใจตั้งชื่อว่ามิโกะแต่ว่านิวเนี่ยเป็นคนที่มูมาให้ชื่อนี้
คือตอนแรกอะ เอ เค หนูชื่อ December สิบสาม
เออ
แล้วพี่นิวเขาก็ list มาให้เลือก แล้วก็มีชื่อเป็นมิโกะ
เออ
แล้วหนูก็เลยแบบเออชอบชื่อนี้ด้วย แล้วคนที่ร้านก็ชอบนี้ด้วย ก็เลยเออเอาอันนี้ดีกว่า
แล้วถามเขาไหมว่าพี่นิวแล้วทำไม December สิบสามมันไม่ได้วะก็หนูเกิดวันที่สิบสามเดือนธันวาคมอ่ะใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ด้วย
เออทำไมถามเขาไหมทำไมผิดตรงไหนอ่ะ ถามเขาไหมอ่ะ
หนูไม่หนูถามแค่ว่าเออเราชื่ออันนี้ไม่ดีหรอกตอนแรกก็อยากใช้แต่ว่า
เออ
พี่นิวก็บอกว่ามันยาวไปแล้วก็จำยากกว่า แล้วเขาบอกว่าเนี่ยชื่อเนี้ยจะทำให้หนูอ่ะดังกว่าเดิมหนูก็เลยแบบเอาเอาชื่อนี้แหละ
ที่เพิ่งรู้อีกหนึ่งมุมของนิว เอ็น เค เอ็น ที Tattoo เนี่ย
พ่อมดค่ะพ่อมด
เออ หรือว่าเขาชอบดูพวกหนัง เอ วี อะไรเงี้ยวะ ความใฝ่ฝันเนี่ยชอบดูหนัง เอ วี อ้าวเราอะทำไมถึงชื่ออะไรนะเดี๋ยวลืมแล้ว
ยูริค่ะ
ยูริเออ
ตอนแรกหนูก็ list มาเป็นชื่อว่าแมรี่เจนเพราะว่าชอบค่ะแต่เหมือน
เออเออเออแมรี่เจมเหรอ
มันก็จำจำยากเหมือนกันแล้วมันก็มีคนใช้เยอะ
เออ เออ
แล้วพอเลื่อนไปเจอคำว่ายูริจริงๆมันต้องเป็น Y U แล้วก็ R I
อืม
แต่อันนี้มันเป็นตัว U แล้วก็ R I เป็นเหมือนสามตัวรู้รู้รู้สึกชอบค่ะ
อ่า เออ
ก็เลยเลือกอันนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันก็จำง่ายเหมือนกัน
อ่า อืมโอเค
เขียนง่ายด้วย
อันนี้ก็คือนิวพอบอกยูริปุ๊บนิวบอกโอเคเลยใช่ไหมชอบชอบโอ้นิวแม่งมาสายนี้นี่หว่า
ใช่ค่ะ
มาชอบในเรื่องสักได้ยังไงเพราะว่าพูดถึงว่าสองสาวเนี่ยสักคือแบบจัดเต็มกันทั้งคู่เลยนะ เอาเราก่อนเลย
ชอบสักตั้งแต่มัธยมแล้ว การมีรอยสักแล้วมันดูเท่ดีอะไรเงี้ย คือชอบแนวนั้นอยู่แล้ว
เออ
ก็เลยสักมาตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วพ้อขึ้นมหาลัยอะค่ะ
โอ
ก็เรียนเกี่ยวกับศิลปะ คือเราชอบวาดรูปอยู่แล้ว
อ่า
ติวเข้าเรียนเกี่ยวกับศิลปะอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มรู้สึกว่าอยากลองเป็นช่างสัก
อืม อืม
เพราะว่าเหมือนเราเริ่มคิดแล้วว่าเราจะทำอะไรดีในตอนแบบเรียนจบมาอะไรเงี้ยค่ะประมาณช่วงปีสี่ที่แบบกำลังทำทีสิสอะหนูก็ติดต่อกับพี่ที่รู้จักที่เขาเป็นช่างสักอยู่แล้วเงี้ยค่ะติดต่อไปขอเขาว่า
อ่า อ่า
เอ้ย เราอยากจะสักเป็นอะไรเงี้ยช่วยสอนให้หน่อยได้ไหมไปอยู่ร้านอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ก็คือเริ่มฝึกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ย้อนกลับไปตอนที่อยู่มัธยมน่ะ
ค่ะ
ไอตอนนั้นคือพูดถึงว่าถ้าเราพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งย้อนกลับไปเด็กมัธยมมีรอยสักแล้วตอนนั้นสักในร่มผ้าหรือว่าสักออกมาข้างนอกแล้ว
สักในร่มผ้าค่ะแต่มีเห็นนิดนึงเวลาใส่ชุดนักเรียนแต่คือเหมือน
อ่า อืมตรงไหนตรงไหน
สักตรงนี้
ตรงหน้าอกเขียนว่า
ใช่ มันเป็นแบบเหมือนดอกไม้อะแต่ลายมันแบบจะแก้อยู่ <laughs> จะ cover
อ๋อขอขอโทษนะมันไม่ไม่ได้โป๊มากใช่ไหมอันไหนไหนขอขอดึงดูนิดนึงนี่มันดอกอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้โปมาก <laughs> ทำอะไรไม่รู้แล้วการก็แบบ
ซากุระซากุระ
จบอย่างงี้
เดี๋ยวนะ
มีดอกไม้ร่วง
ไอ้การเนี่ยเออมีแบบว่ากลีบกลีบกลีบร่วงอะกลีบร่วงฟังแล้วแปลก
ใช่ เหมือนตอนนั้นคือหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบหนูชอบอะไรสไตล์การแต่งตัวก็ยังไม่ได้มีชัดเจนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าแค่รู้สึกว่าแบบอยากมีรอยสักอะมันเท่ดีอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ใส่เสื้อคอกลมไปเลยแล้วก็แบบบอกว่าสักตรงนี้เอาแค่มันแค่เราเห็นว่ามันเลยเสื้อคอกลมมาแล้วมันสวยอะ
ๆเออ เออเออ เออ อ๋อ
แต่ลืมดูว่าถ้าเราใส่ใส่เดี่ยวมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
อ่าก็แต่ไม่คิดว่าจะมาตรงนี้มาตรงนี้เอาตรงอกก่อน
ใช่ <laughs> เด่นดีสวย
ตอนนี้เรามากันที่ที่กุลบ้าง
ค่ะ ของหนูก็จริงๆไม่ได้แบบคิดว่าจะทำงานเป็นช่างสักแต่ว่าเรียนศิลปะเหมือนกันค่ะแต่เป็นปวชก็คือตอนแรกอะเหมือนสักกับรุ่นพี่
เออ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าอยากสักฟรีก็เลยซื้อพวกที่มาเป็นชุดสักอะค่ะมาสักแล้วสักไปเรื่อยเหมือน
อ่า เดี๋ยวก่อนนะอยากสักฟรีซื้อมาเพื่อให้เราสักตัวเองอะนะ
ใช่ค่ะอย่าง
โอ้โห
only เลยคือเหตุผลแค่นั้นเลยคือแบบเนี่ยหนูก็สักขาสักสักไปเรื่อยอะจนเหมือนแบบ
เออ เออ อยากสักฟรีมันต้องใช้กับเวลาเราไปสักให้คนอื่นเขาสักฟรีไม่ใช่เราสักให้ตัวเองไงเขาไม่ได้สักฟรี
สักเอง
<laughs> โอเคโอเคเอาต่อเออเออ
สักเองค่ะ แล้วก็เหมือนแบบว่าเพื่อนบอกบอกต่อกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเหมือนเริ่มมีรายได้ก็เลยทำเป็นอาชีพเสริมทำอยู่ในห้องพักอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืม อืม
แต่มันก็จะมีคล้ายๆของนัดเลยก็คือแบบเด็กมหาลัยก็จะมีแต่มินิมอลอย่างเงี้ยแต่หนูก็แบบเบื่อไม่ค่อยชอบเพราะว่าเรียนศิลปะก็อยากทำอะไรที่มันมากกว่านี้ค่ะ
อืม อืม นี่ก็จะเป็นเด็กศิลป์เหมือนกันอ่าโอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนช่วงแรกคือโอเคเลยค่ะทำมาประมาณห้าปีแล้วก็หยุดตอนที่มันโควิดกับทีสี่
อืม
แล้วก็พอกลับไปทำอีกรอบหนึ่งอะคือลูกค้าเก่าเขาก็เรียนจบแล้วก็แยกย้ายไปแล้วหนูก็เลยเหมือนต้องหาลูกค้าใหม่ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ไม่ไม่ได้กลับไปทำ
ครับ อืม
แล้วเห็นที่ เอ็น ที เปิดรับสมัครพอดี
อืม
ก็เลยลองมาสมัครดูค่ะ
อืมโอเคสักรอยแรกรอยอะไรครับ
ชื่อพ่อแม่ค่ะ
ชื่ออ่า
เพราะว่ากลัวโดนด่า
อ๋อเหรอเออเอออย่างนี้หลายสักชื่อเลยเหรอ
จริงๆสัก
ไม่ใช่เขียนว่าพ่อตรงนี้แล้วแม่ตรงนี้นะ <laughs> เคยเห็นใช่ป่ะ
สัก เคยพ่อแม่
คนที่เขียนพ่อแม่
สักตรงนี้แต่ว่าทับไปแล้วค่ะคือเหมือนว่าช่างที่สักเขาก็เป็นเหมือนรุ่นพี่อะค่ะ
อ่า เออ
แล้วเขาสักแต่โอสคูแต่จริงๆตอนนั้นหนูอยากได้เส้นที่มันอ่านออกแต่ว่าไม่ถึงกับมินิมอล
อืม อืม ครับ
แล้วเหมือนไปนานๆเข้ามันแตกรวมกันหนูก็เลยกบไปแล้วค่ะ
อืม อ๋อ
ก็คือพ่อพ่อไม่ด่าแล้วก็เลยกบไปแล้ว
อ่าอ่าโอเค ถามถึงรอยสักที่สักให้กับตัวเองดีกว่าเออไหนดูหน่อยได้ไหมยังเก็บไว้อยู่มั้งไหม
อืมเก็บค่ะแต่ว่าอันนี้หนูยังไม่ได้แก้นะ
เออ ไหนกะโหลกกันเนี่ยอันนี้กะโหลกอันเนี้ย
อันนี้ค่ะ ใช่แต่เป็นเหมือนแบบ reverse แสงอะค่ะ
reverse แสงเนี่ยพี่กำลังจะพี่พี่จะพยายามดูอ๋อโอเคเห็นละนี่คือตา
กลับด้าน ใช่ค่ะ
สองข้างโอเคนี่คือปาก
ใช่ใช่
กะโหลกมันก็ไม่ได้กะโหลกแบบกลมเนาะมันเป็นกะโหลกปีศาจใช่ไหมมีสามตาและอันนี้มีมีฟันล่างเหยินขึ้นมาทับฟันหน้ามันเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่จมูกอันนี้จมูกปะ
<laughs> ใช่ใช่อันอันนี้จมูกค่ะแต่จริงๆเหมือนข้างในมันจะสว่างแล้วก็ออกมามืดค่ะ
อันนี้จมูกอ่ะโอเค อันนี้เอาแบบมาก็เรื่องแบบว่าส่วนตัวนิดนึงนะไอตอนที่ ที่เราเรียนอะ ตอนนั้นตอนแบบว่ายังเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นสาวๆอยู่ช่วงนั้นแบบคนจีบเยอะไหมพอแบบมีรอยส่งรอยสักมีไหม
ก็ ไม่ค่อย มีนิด
ตกลงยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะก็ ก็ไม่ค่อยเอ๊ะตกลงเดี๋ยวก่อนนะไอพยักหน้าเนี่ย มันคือมีนะ และพอแบบเหมือนน้องแบบน้องมีแล้วน้องก็คิดอีกทีนึงว่ากูไม่ควรพูดว่ากูมีคนจีบเยอะกูก็เลยไม่มีอ่ะตกลงมันยังไงนะ
ก็มี
<laughs> เราเราคิดว่าเขาชอบตอนนั้นมีรอยสักด้วยป่ะรอยสักเยอะยัง
มีแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนี้เหมือนมีเป็นส่วนๆแต่เป็นงานแปะ
อ่าโอเค
เหมือนอย่างเงี้ยเล็กๆ
เราคิดว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้ชายมาจีบเนี่ยมันเกี่ยวกับรอยสักเราไหม
ความรู้สึกหนูว่าไม่ได้เกี่ยวกับรอยสักนะอาจจะเกี่ยวแต่ว่าหนูว่ามันดูแรงหรือว่าอาจจะดูแบบ
เออ
อืม
เลยมาจีบหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออเนี่ยไหนๆก็หนูเข้าคำถามนี้พี่อยากจะรู้มากเลยถ้าคนที่เนี่ยอย่างนิวอย่างคนที่เนี่ยเขาน่าจะรู้แหละว่าจริงๆแล้วผู้หญิงที่มีรอยสักอาจจะไม่ได้แรงก็ได้ถูกต้องป่ะอาจจะชอบในศิลปะแต่พี่ว่าผู้ชายส่วนใหญ่เลยนะเอาแบบส่วนใหญ่เลยพี่มั่นใจเห็นผู้หญิงมีรอยสักอย่างเงี้ยต้องคิดว่าสงสัยแม่งแรงเซ็กจัดแน่เลยว่ะเราคิดงี้ไหม
หนูว่าคิดคือตอนหนูอยู่มหาลัยอ่ะพี่ปอมันมีแบบเหมือนหนูว่าอยู่เป็นบ้าน
เออ อืม
แล้วคือมีแฟนเนี่ยแหละแฟนตอนมหาลัย
อ่า
อยู่เป็นบ้านแล้วคืออยู่บ้านรวมกันหมดเลยนะแล้วคือตอนที่แฟนหนูไปเรียนอ่ะมันก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเข้ามาในห้องเข้าเข้าออกออกอะไรเงี้ยแล้วมันเรื่องมันก็แบบเหมือนแม่งเรียกมาเปิดจับของบอกจับของแม่แล้วบอกอะไรอะไม่แข็งอยู่นั่นแล้วเขาถ่ายรูปให้ดูเลยแบบ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาคือเดี๋ยวที่ตอนนี้พี่จับจับต้นชนปลายเรื่องเรื่องราวเราไม่ออกแต่คำว่าเนี่ยชัดมาก
โหดเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยววันนั้นยังไงนะ
ไม่คือหนูรู้สึกว่าพอแบบมีรอยสักหรืออะไรเงี้ยแล้วมันทำให้
เออ อ่าโอเคแต่ตอนนั้นเรามีแฟนด้วยถูกต้องไหม
ใช่มีแฟนด้วย
และไอเนี่ยเพื่อนแฟน
ใช่ค่ะ
มันเข้าเข้าออกห้องเราเออคือมันจะมันจะมีอยากมีอะไรกับเราเหรอหรือว่ายังไงวะงง
ใช่ หนู หนูไม่รู้คือมันบอกว่ามันเหมือนมันก็ไม่ได้บอกอะไรอะแต่พอเราตื่นปุ๊บว่ามันเรียกไปดูแบบไปจับจับ
เออ ไปดูของมัน
มันยังไม่เปิดให้ดูมันจับก่อนแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยไม่แข็งเลยว่ะนู่นนี่ เงี้ย
ไอ้นี่แม่งโรคจิต
หนู
เออ
หนูก็แบบเชี่ยหนูก็พอหนูก็เลยพอแฟนกลับมาปุ๊บอะหนูก็รีบบอกแฟนเลยแล้วก็สรุปย้ายออกพอย้ายออกไปอยู่กับแฟนสองคนแม่งก็ถ่ายรูปแม่งส่งมาให้หนูอีก
เออ เออ เหรอ
อืม
โอ้โห
โอ้
แล้วเราทำไมเราถึงคิดว่าเขาคงคิดว่าเราเซ็กจัดอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าด้วยรอยสักด้วยมั้งพอมีรอยสักหนูรู้สึกว่าผู้ชายชอบมองว่าแบบ
ใช่ไหมสุดอะทำอะไรก็ทำสุดอะ
เออ ใช่แบบคนนี้น่า
อืม
เออ
จะเข้าหาง่ายแบบ
แรง
เออ
ไอ้นี่นิดหน่อยก็ยอมแล้วอะไรหนูรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
น่าจะประมาณนั้นนะ
อืมใช่
แล้วแล้วตกลงเซ็กจัดเซ็กจัด
อืม
<laughs> แล้วตกลงเซ็กจัดป่ะ
อืมไม่ไม่ค่อย <laughs> บ้าง
โอ้ my god เอาแล้วเว้ยคุณแม่งคิดแล้วชิบหายแล้วกูจะตอบ เอามากันที่คุณเลยคำถามเหมือนกันเลย
ของหนูส่วนใหญ่เรื่องผู้ชายจะไม่ค่อยมีจะมีแต่โดนผู้หญิงเกลียด
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเพราะลุกคือหนูเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่แบบโดนตลอดเหมือนตอนนั้นมีโซเชียลแล้วใช่ไหมคะมี Facebook ไอ
อืม เออ
จี อย่างเงี้ย
เออ
หนูก็จะโดนโพสต์ด่าแบบเหมือนเราเองไม่รู้หรอกแต่เพื่อนเราที่เขารู้เขาก็จะเอามาให้ดู
อืม
จนแบบเราก็รู้สึกว่าหรือมันจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็สงสัยว่าแบบแล้วเราทำอะไรผิดเราก็แค่ชอบอะไรแบบเนี้ย
ออกเป็นออก อาจจะใช้คำว่าบูลลี่ได้เลยนะมันก็
ก็จริงๆก็ใช่ค่ะ
เป็นการบูลลี่อย่างหนึ่งกับการที่เรามีรอยสักและลุคเราเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่แล้วมันเป็นเหมือนตอนปวชที่เทียบกันมันก็ประมาณเด็กมห้า
เออ เออ
หนูก็รู้สึกแบบเหมือนจริงๆก็เศร้านะว่าแบบมันแบบมันผิดยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมไอ้ถ้าเราก้าวข้ามผ่านมาได้ยังไงหรือว่าก็
ก็คือจริงๆหนูเคยคุยกับคนหนึ่งที่เหมือนเขาแบบมาด่าเรา
อืม
แบบเดินผ่านแล้วเขาด่าเราเลยนะแล้วหนูก็คุยเหมือนเพื่อนเขาก็อยากรู้ว่าแบบทำไมถึงเกลียดหนูก็ถามเขาว่าแบบหนูทำอะไรเขาก็บอกว่าหนูว่าไปด่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามไปถามมาเขาก็บอกเขาก็จำไม่ได้แล้วว่าด่าอะไรก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็แปลกๆเหมือนเขาอคติเองหรือเปล่า
อื
อืมเขาก็เลยยอมรับว่าแบบจริงๆเขาแค่ไม่ชอบ
ม อืม
ที่แบบเป็นอย่างเงี้ย
ลุคเรามันดูมันดูแรง
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเขาเดินผ่านเราอย่างเงี้ยที่เขาด่าเราเขาด่าว่าไงเวลาเดินผ่าน
เหมือนตอนนั้นมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วเหมือนเขาก็ feel แซะๆอะค่ะว่าแบบสวยสวยอะไรอย่างเงี้ย feel แบบ feel ผู้หญิงอะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ เหรอเหรอ
ใช่เป็นเป็น feel อย่างนี้ตลอดเลยถ้าเป็นผู้หญิง
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แบบเดินสวยเหรออะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ feel แบบทำทำท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอเหรอเหรอ
ใช่
อืมแล้ว
หนูโดนรุ่นน้องแบน
อ๋อ มากันถึงเรื่องของสไตล์การสักเริ่มต้นมาจนถึงทุกวันนี้ตอนนี้เป็นงาน black work ชัดเจนเนาะก่อน black work มีสไตล์ที่ชอบไหม
ก่อนที่จะมาทำร้านเนี้ยหนูทำเป็นเหมือนพวก
เออ
pinstriping อะพี่ปอรู้จักปะที่มันเขียน
อ่ะ จ้ะ
มอไซค์อะ
จ้ะ
คือหนูอะไปฝึกเคยไปฝึกเขียนกับเขามิสเตอร์พินอะ
อ๋อเหรอมิสเตอร์พินแมนอะ
เออ ใช่แล้วก็เราก็เลยทำสักอยู่ด้วยตอนนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองเอามาเป็นรอยสักแล้วหนูก็สักพวกเส้นแนวนั้นอะ
อ่า อืม
ลองไปสักพักหนึ่งแล้วก็พอมาสมัครร้านนี้เราก็ไม่ได้ทำแนวนั้นอีกเลยมาทำเป็น
อืม
blackwork แทนพอมาทำอันนี้แล้วหนูชอบมากกว่า
อืม
อันนั้นมันก็สวยแต่หนูรู้สึกว่าขั้นตอนการทำหนูก็แค่ลากเส้นอะแล้วพอ
อ่า
หนูมันไม่มีความสนุกมากกว่านั้นอะพอมาทำอันเนี้ยมันมีทั้งเงาที่เราต้องแบบเรียนรู้หรือการอะไรหลายอย่างเลยอะอืม
อืม ใช่ มันมันมีอะไรที่มันเยอะกว่าแค่แบบแค่เป็นแบบลากเส้นแล้วก็เป็นอาจจะมี
ใช่ ใช่
calligraph อะไรเข้ามาอันนี้มีความรู้สึกว่ามันมัน
ใช่
challenge
อืม
กับเรามากกว่า
ใช่ คืองานหนูมันจะเป็นเหมือนเป็นสไตล์ก็คือนีโออะค่ะ แต่ว่ามันจะติดแบบการ์ตูนนิดนึง
อ่า
ตอนนี้กำลังลองเอาพวกสัตว์มาเขียนด้วยอะค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
อืม เออมีมันมันดูเป็นนีโอที่มี character ของเราดีอะเวลาเห็นแล้วเราพี่ก็คิดถึงเรานะ
เขียนตัวเอง
เออ ใช่
มีแต่คน
<laughs> แบบมัน
ดีอะ
บอกว่าเขียนหน้าเหมือนหนู
น่ารัก ใช
อืมเฮ้ย่สวยว่ะชอบเลยอะแล้วมันก็ยังมีมันมีหน้าเนอร์จริงๆมันคนที่ชอบสักสไตล์นีโอที่แบบเป็นเป็นรูปหน้าผู้หญิงอะ จริงๆมันมีหลากหลายมากเลยนะ
อืม หนูก็ยังเป็นหน้าคนค่ะ เป็นคล้ายๆของนัทแต่ว่า จริงๆหนูชอบเกี่ยวกับพวกศาสนานิดนึง
อื
อันนี้เป็นงานแรก
ม
ที่
งานแรกที่ทำกับ เอ็น ที เหรอคะอ่า
ใช่ค่ะ
อืม Neo Cyberpunk เฮ้ยนี่อย่างเท่เลย
เพิ่งเริ่มค่ะ
เออ อืมแต่มาทีไรเขาก็มีงานตลอดนะสองคนนี้ก็ทำงานตลอดอ่ะสุดท้ายนี้สองสาวมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆไหมจ๊ะ
ก็ฝากเข้าไปติดตามงานแฟลชนะคะ ไอ จี มิโกะ
งาน Flash เนาะใครที่สนใจที่เราคุยมาต้นแหละว่า
ใช่ค่ะ
เอ็น ที เขาเรื่องงาน Flash เขาพัฒนาตลอดเวลาอยู่แล้ว และเขาก็อยากให้คนมาซื้องาน Flash ก็ด้วยนะที่สำคัญ เพราะว่าอย่างอ่ะจำได้ไหมซื้องาน Flash เอ็น ที งานสวยเต็มที่ตามสไตล์ช่าง แถมราคาย่อมเยาวกว่างานที่เป็น custom อีกงั้นงาน
อืม
Flash เขามีมาตลอดลองเข้าไปดู
ใช่
เอ็น ที Tattoo อ่ะเราอะคะมีอะไรจะฝาก
ของหนูก็ฝากติดตามงานแฟลชเหมือนกันค่ะ มีทั้งชิ้นเล็กแล้วก็ชิ้นใหญ่
อืม ครับ
ชิ้นใหญ่ก็จะเป็นแนวเหมือน cyberpunk หุ่นยนต์
อ่า
ชิ้นเล็กก็จะเป็นตอนนี้หนูลองมาทำเป็น feel เหมือนการ์ดค่ะ
ครับ
ก็จะเป็น blackwork เหมือนกันค่ะ
อืมอืมโอเค
แล้วก็มี TikTok ฝากติดตาม TikTok กับ ไอ จี ด้วยค่ะ
อ๋อมี TikTok ให้ TikTok ทำอะไรใน TikTok เรา
ก็เป็นเหมือนพวกอธิบายงานสักอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเพิ่งทำ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่มีเต้นแบบเห็นแบบคนมีรอยสักบางทีก็โชว์เต้นเต้นไม่มีใช่ไหม
ไม่มี เต้นเต้นงานใหญ่
อะอะไรนะ
เต้นงานใหญ่อย่างเดียว
เต้นงานใหญ่ อ้าววันนี้กับสองสาวสักแต่สวยสอง character ที่แตกต่างแต่ที่สำคัญที่สุดคือใจรักในงาน Black Work เหมือนกันนะขอบคุณมากเลยนะคะ thank you จ้ะขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะก่อนจะไปกันมี
ขอบคุณค่ะ
Ink Brother Aftercare Kit Set ให้นะจ๊ะ มีทั้งตัว Cleansing Gel แล้วก็ตัวครีมด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับผมนี่ แล้วก็ที่ เอ็น ที Tattoo ก็ใช้ Ink Brother Aftercare Kit ด้วยนะ มาสักที่นี่ก็ลองถามมาดูแล้วกันว่าใช้แล้วมันดียังไง <laughs> แล้วสำหรับช่างสักเองก็ต้องบอกเลยว่าช่างสักก็ให้เลือกได้ให้ลูกค้าใช้ดีกว่าไม่ใช้นะ
ใช่เพราะ
ใช่ไหม
ใช่
ว่าหนูลอง
อืม
test เองกับรอยอันเนี้ยวันแรกวันสองเนี้ยหนูเจ็บมากหนูก็เลยทาทาทา
อืม
พอทาไปประมาณสองวันแป๊บเดียวแบบตกสะเก็ด
อ่า
แผลแบบแห้งไวมาก
อ่าก็ดี
<laughs> ดีจริง
นะอุตส่าห์โอ้โหกว่าจะคัดลายกว่าจะคัดช่างใช่ไหมจ่ายตังค์แล้วการดูแลรักษาเนี่ยสำคัญมากเลยนะคือเหมือนกับช่วยคนละครึ่งกับช่างเลยอะนะคะอ่ะมอบให้กับคุณ
อืม จริง
ขอบคุณค่ะ
ด้วยนะคะโอเค ครับ หลายคนสงสัยเนี่ยว่าเอ้า ช่างบอกว่าห้ามถูสบู่พยายามอย่าโดนน้ำแล้วมันโดนได้ยังไงเดี๋ยวจะถูให้ดูเลยว่าตกลงมันใช้ได้หรือเปล่า คือจริงๆเนี่ยตัวครีมเนี่ยก็สามารถที่จะทาได้เลยก่อนที่จะแรปแล้วเดี๋ยวกลับไปบ้านเนี่ยก็ค่อยไป อาบน้ำแล้วก็ใช้ตัว เอ่อ cleansing gel อาบน้ำอีกทีหนึ่งนี่เลยนะครับ cleansing gel นะ เนี่ย ทำไมถึงบอกว่าเออเฮ้ยคุณถึง ควรจะต้องถูมันออกทุกวันเนี่ยอย่าแช่น้ำก็อาบน้ำปกติเนี่ยแหละไม่ควรว่ายน้ำไม่ไม่ห้ามว่ายน้ำดีกว่าไม่ใช่ไม่ควรเห็นไหม พวกคราบพวกอะไรพวกนี้มันก็จะแบบสะอาดถึงเวลานี่แล้ว Recovery Cream สำหรับคนที่รักรอยสักตัวจริงโอเค